สวัสดีครับ ขับช้าลงอีกสักนิด ชีวิตจะปลอดภัย
สงกรานต์ปีนี้ไม่ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดครับ
ไฟแดงมีไว้ให้หยุด ไม่ได้มีไว้ฝ่า
ขับขี่ย้อนศรเดือดร้อนเพื่อนร่วมทาง
สวัสดีครับ จับผู้จับด้วยครับ แสดงใบขับขี่เพื่อตรวจสอบด้วยครับ ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ
ขับขี่เมื่อใดพกใบขับขี่นะครับ เดินทางปลอดภัยครับ
คาดเข็มขัดสักนิดชีวิตปลอดภัย
ไม่ขับแซงรถคันอื่นในที่คับขันครับ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสามขวดรณรงค์สงกรานต์นี้เมาไม่ขับคิดจะเมาเอารถจอดบ้านเมาแล้วขับหลับคาที่เมาแล้วขี่หลับคาโลง
ก่อนสตาร์ทสวมหมวกสักนิดชีวิตจะยืนยาว
จักรยานยนต์ไม่ปลอดภัยถูกจับจริงปรับจริงนะครับ
สวัสดีครับ โทรแล้วขับโดนจับแน่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมสำหรับการสนทนาโดยที่ผู้ขับขี่ต้องไม่ถือหรือจับโทรศัพท์ครับ
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กองบังคับการตำรวจนครบาล เก้า มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้ใช้เส้นทางสัญจรถนนพระรามสองซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสู่ภาคใต้โดยเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งท่านเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยได้สะดวกปลอดภัย และถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพเราจะสร้างความปลอดภัยให้คุณสงกรานต์สุขใจกลับบ้านอุ่นใจลดอุบัติเหตุ